3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวลุงจัดให้นะฮะแต่ก่อนอื่นฝากรบกวนนะฮะกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้ากันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม และก็เข้ามาได้นะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์บ้านใหญ่บ้านเขียวของเรายินดีต้อนรับอยู่เสมอนะฮะในนั้นจะพบกับกูรูตัวเทพๆมากมายพร้อมให้คำแนะนำคุณตลอด 24 ชั่วโมงถ้าคุณเข้ามาแล้ว คุณจะไม่อยากออกเชื่อลุงเสล่อเป้าคู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลบราซิลครับซานโตสเจอกับบราแกรนติโนนะฮะคู่นี้จะแข่งในเวลา 6 โมงครึ่งคู่นี้นะครับเจอกันเมื่อต้นเดือนมีนาคมนะครับบราแกนติโนเนี่ยชนะซานโตสไป1-0ครับและฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของซานโตสนะครับแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ครับส่วนทางด้านบราแกรนติโนครับเหมือนกันเลยฮะแพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ครับโดยวันนี้ครับคาดการณ์ว่าซานโตสเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับแล้วทิ้งหน้าเป้าอย่างจูริโอเฟรสนะฮะประสานงานร่วมกับเพลย์เมเกอร์ฮวนกาซาเรสส่วนทางด้านบราแกรนติโนนะครับวันนี้จะมาในแผน 4-3 ครับ3ประสานของเขาจะเป็นเอดูอาโดซาซานะฮะขนาบข้างด้วยวิตินโยและเฮตินโยในมุมมองส่วนตัวของลุงคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยทั้ง2ทีมเท่ากันเลยฮะชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แต่ถ้ามองภาพรวมหรือความพร้อมความมั่นใจเนี่ยวันนี้ต้องให้ทางเจ้าบ้านซานโตสครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงขอเลือกเป็นทางเจ้าบ้านอย่างซานโตสแล้วกันครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับเป็นบอลโคลัมเบียนะครับแอตบูคารามาก้านะฮะเจอกับอากิรัตโดยคู่นี้นะครับเคยเจอมาแล้วครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับเสมอกันไป1-1 และผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางแอตบูคารามาก้าฮะชนะ 4 เสมอ 1 ถือว่าผลงานดีมากๆครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอากิรัตนะฮะโอ้โหผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ดีครับแพ้ 3 เสมอ 2 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับแอตบูคารามาก้าเนี่ยบอกเลยความเป็นเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบและฟอร์มโดยรวมดีกว่าทางด้านทีมเยือนอากิรัตอีกแน่นอนครับเพราะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องเชียร์เจ้าบ้านครับเพราะนั้นขอล่อเป้าไปที่แอตบูคารามาก้าครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่3ครับเป็นบอลลีกอาร์เจนครับรานุสเจอกับยูนิโอนเดอซานตาเฟ่โดยคู่นี้นะครับจะแข่งกันในเวลา 7 โมงครึ่งนะฮะและคู่นี้เคยเจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับเสมอกันไป 0-0 ครับไปฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านวันนี้อย่างรานุสนะฮะบอกเลยฮะชนะ 3 แพ้ 2 ครับถือว่าผลงานค่อนข้างสวิงเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนยูนิโอนเดอซานตาเฟ่นะฮะวันนี้ครับผลงาน5นัดหลังสุดของเขาชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 แต่ 2 นัดล่าสุดครับเสมอกับแพ้ยังไม่ชนะใครนะครับไอ้มองส่วนตัวของลุงนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าบ้านอย่างรานุสเนี่ยโอ้โหผลงานค่อนข้างสวิงอย่างที่ลุงบอกนะฮะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะแต่ทางด้านทีมเยือนครับผลงานค่อยๆทำดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะนั้นวันนี้ขอมองไปที่ท่านรองอย่างซานตาเฟ่ครับพี่น้องจบลงไปแล้วกับ 3 คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับไม่ต้องลังเลไม่ต้องรีรอนี่คือบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้ครับรีบเข้ามาขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า